สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะคุณครูปุ้ยนะคะก็มาสอนนะคะติวสอบ O-net นะคะภาษาอังกฤษป.6 อีกครั้งหนึ่งนะคะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 นะคะ ในวันนี้จะเป็นวันที่ 20 นะคะ ตุลาคม 2564 นะคะเนื่องจากนะคะ EP ที่ 1 เนี่ยเราเรียนไปถึงนะคะข้อที่ 2 นะคะแล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อข้อที่ 3 กันเลยนะคะนักเรียนพร้อมไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราจะถามเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เราก็จะถามได้ว่า Are you ready? ถ้านักเรียนพร้อมนะคะ นักเรียนก็จะต้องตอบว่า Yes, I am นะคะ โอเคนะคะHope you will say yes, I am. Alright นะคะ ตกลงนะคะ And then นะคะ let's go และจากนั้นนะคะเราก็ไปเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวครูขอเปิดสไลด์ขึ้นมานิดนึงนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 ตรงนี้นะคะ look at นะคะ look at เนี่ยนะคะสองคำนี้นะคะ มันจะมาด้วยกันนะคะ ส่วนใหญ่ แปลว่านะคะ ให้มองดูที่นะคะ มองดูที่อะไร มองดูที่ the picture the picture ก็คือรูปภาพ รูปภาพก็คือตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเลื่อนลงให้นะคะเดี๋ยวภาพนิ่งรูปภาพตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะประโยคเนี่ยนะคะ Brian and his friend นะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือในส่วนของ S S เนี่ยย่อมาจาก subject นะคะ subject ก็คือประธานนะคะ ประธานก็คือบอกว่าใครบอกให้รู้ว่าเป็นใครนะคะ เพราะว่าในการพูดในการสื่อสารเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตามนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะใครทำอะไรอยู่นะคะ แล้วอาจจะเพิ่มเติมนะคะว่าที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะคะทำไมหรืออื่นๆนะคะ แต่ว่าหลักแล้วนะคะ หลักๆแล้วจะมีส่วนประกอบ2ส่วนก็คือใครกับทำอะไร เราได้แล้ว Brian and ตัวนี้นะคะ เป็นคำเชื่อมนะคะ and เป็นคำเชื่อมแปลว่าและ ไบรอันหนึ่งคนเชื่อมด้วย and his friend his friend เนี่ยเราแปลที่คำนามหลักด้านหลังนะคะ n เนี่ยก็ย่อมาจาก noun noun หรือว่าคำนามนะคะfriend แปลว่าเพื่อนเพื่อนนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูคำว่า his นะคะhis เนี่ยมาขยายคำว่า friend เพื่อนของเขาตรงนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งตอนนี้ก็คือสองคนแล้ว พอสองคนแล้ว เพื่อนเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตนะคะเดี๋ยวครูจะละเอียดนิดนึงนะคะ นักเรียน นักเรียนจะเห็นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครูจะขอกลับนิดนึงนะคะ เพราะครูไปบังนักเรียนจะเห็นตัว S ตรงนี้นะคะ ตัว S เนี่ยนะคะ ตัว S เนี่ยหมายถึงมีเพื่อนสองคนขึ้นไป ครูจะแทนด้วย2บวกนะคะเพื่อนสองคนขึ้นไป รวมไบรอันนะคะก็ประมาณ3คนบวกแล้วล่ะนะคะ ต่อไปทำอะไรกันอยู่ส่วนนี้เป็นส่วนของคำกริยานะคะ are playing are playing เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนสีแล้วกันนะคะตรงนี้ถ้ามี are แล้วมี ing นะคะ คือมี verb to be ปรากฏคู่กับ ing นะคะ เมื่อนั้นนะคะ ความหมายของประโยคนี้จะบอกให้เรารู้ว่าช่วงเวลาที่กำลังเกิดช่วงเวลาเนี่ยก็คือเหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นในขณะที่พูดอยู่เลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นนะคะกำลังทำอะไร play เราก็รู้อยู่แล้วว่าเล่น ถ้าเราไม่ทราบทำยังไง ถ้าเราไม่ทราบเราก็ดูจากรูปภาพได้นะคะ เดาจากภาพได้เลยนะคะ เอาล่ะนะคะ พวกเขาเนี่ยเป็นไงกำลังเล่น เล่นอะไรอ้าวเล่นอะไร เล่นอะไรคะถัดมาเขาก็ในส่วนของกรรม เล่นอะไรอ่ะ เล่น beach volleyball เวลาจะแปลนะคะ ให้เราแปลตรงคำนามข้างหลังสุดก่อนนะคะวอลเลย์บอลอะไร beach beach มาขยายวอลเลย์บอลอีกทีหนึ่ง เป็นวอลเลย์บอลที่ชายหาดนะคะ ไม่ใช่วอลเลย์บอลในโรงยิม ไม่ใช่วอลเลย์บอลที่เล่นที่โรงเรียน แต่เป็น beach volleyball วอลเลย์บอลชายหาดนะคะ ตามภาพเลย เล่นกันบนทรายนะคะ แล้วเล่นที่ไหนนะคะ in ก็คือใน England England ก็คือประเทศอังกฤษนะคะ หรือว่าสหราชอาณาจักรนะคะ ถ้าเรียกแบบเป็นทางการนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า which season นะคะ which season เนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราต้องแปลที่ season ก่อน ตรงนี้แปลว่าฤดูกาลนะคะ season เนี่ย ฤดูกาล which ก็คือไหน หรือว่าฤดูกาลไหนล่ะ ต่อไปนะคะ it นะคะ ตรงนี้ก็คือมัน มัน is แปลว่าอยู่ มันอยู่ในฤดูกาลอะไร ที่เขาไปเล่นวอลเลย์บอลชายหาดกันเนี่ยนะคะ เขาบอกว่า most likely to be ก็คือส่วนใหญ่แล้วน่าจะนะ most เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ตัวนี้นะคะ ส่วนใหญ่ น่าจะ likely เนี่ยน่าจะนะคะ to be ก็คือเป็น น่าจะเป็นฤดูกาล season ไหน เอาละทีนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งเขาบอก winter winter แปลว่าฤดูหนาว ฤดูหนาวเนี่ยก็คือจะต้องมีอะไรหิมะ ได้ไหมข้อนี้ ข้อนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราก็กากบาททิ้งไปเลยไม่เอานะคะ โน้ตเอาไว้เล่นๆนะไม่เสียเวลากลับมาอีก ต่อไปข้อที่2นะคะ summer summer แปลว่าฤดูร้อนนี่เก็บไว้เลย เก็บไว้ก่อน ต่อไป autumn แปลว่าฤดูใบไม้ร่วง ประเทศไทยเนี่ยเราไม่มี autumn นะคะ เราจะมีร้อนนะคะ แล้วก็มี rainy season นะคะ มีฤดูฝนนะคะ ส่วนในภาคเหนือเนี่ยเขาอาจจะมีนะคะฤดูหนาวนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับมีหิมะนะคะ เอาล่ะ เรามาดู autumn ฤดูใบไม้ร่วงตรงนี้นะคะมีไหมส่วนใหญ่แล้วฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยก็ยังอากาศหนาวอยู่นะคะอันนี้คือครูสอนเรื่องวัฒนธรรมไปด้วยเลยนะคะ ฉะนั้นเราก็ไม่เอา อากาศยังหนาวอยู่ ไม่เหมาะจะมาเล่นวอลเลย์บอลชายหาด ต่อไปสปริงนะคะ สปริงก็คือฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่อากาศกำลังดีเลย คนจะออกมาปิกนิกกันนะคะ เอาล่ะ แต่เขาก็ยังไม่นิยมที่จะออกมาเล่นวอลเลย์บอลชายหาด ยังไม่นิยมมากเท่ากับซัมเมอร์นะคะ ฉะนั้นเนี่ยสปริงเนี่ยเราก็ไม่ได้เลือกตกลงว่าข้อนี้ก็ตอบซัมเมอร์นะลูกนะ ก็คือในฤดูร้อนนะคะ ก็เหมือนกับพวกเราก็เหมือนกันนะคะ พอช่วงปิดเทอมตอนเมษาจะเป็นหน้าร้อนของบ้านเรานะคะ พอหน้าร้อนเนี่ยเราก็จะไปทะเลนะคะ ไป sea เราก็จะไปที่ beach ไปที่ชายหาดกันนะคะเดี๋ยวข้อนี้นะคะคุณครูก็จะขอผ่านเนาะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 เนี่ยเขาบอกว่าอะไร Look at ให้มองดูที่อะไร the picture รูปภาพอีกแล้วนะคะ ต่อไปเขาบอกว่า a boy a boy ทำหน้าที่เป็นประธานเดี๋ยวครูจะแยกในส่วนของใครกับทำอะไรนะคะ ตรงนี้เป็น subject ประธาน ต่อไป fell fell เนี่ยนะคะเป็นกริยาช่องที่ 2 พอครูพูดว่ากริยาช่องที่ 2 แล้วช่องที่ 1 มันคืออะไร ช่องที่ 1 ก็คือคำว่า fall แป๊บนึงนะคะ เขียนไม่สวย Fall fell อันนี้ fall v1 fall fell พอ v3 fallen แต่ว่าระดับป .6 ยังไม่ต้องรู้นะคะ v3 ทีนี้เรามาดูนะคะ ตรงนี้ fall fell fallen เนี่ยแปลเหมือนกันเลย คือตก แปลว่าตก ตก into ลงเข้าไป ลงเข้าไปในไหน swimming pool pool แปลว่าสระสระที่ใช้สำหรับ swim ก็คือว่ายน้ำสระว่ายน้ำนะคะ ทีนี้เราจะมาดู he ก็คือแทน boy boy เนี่ยคือเพศชาย พอเพศชายปุ๊บต้องแทนว่าเขา เขาในภาษาอังกฤษคือ he นะคะ เขาเป็นยังไง cannot ถ้า can เรารู้ว่าแปลว่าสามารถ พอเติม not เป็นปฏิเสธ เติม not ปุ๊บ เป็นปฏิเสธ แปลว่าไม่นะคะ not ตัวนี้นะคะไม่สามารถว่ายน้ำได้พอไม่สามารถว่ายน้ำได้ he is shouting นะคะ เห็นไหมมี verb to be มี verb to be ต่อด้วยกริยาที่เติม ing อีกแล้ว เมื่อสองอย่างนี้นะคะ เกิดขึ้นพร้อมกันในประโยค หรือปรากฏขึ้นพร้อมกันในประโยค นั่นแสดงว่าประโยคนี้บอกว่ากำลังเกิดขึ้นในขณะที่พูดเลย เขากำลังตะโกนนะคะอ้าปากตะโกนเลยจากในภาพ ตะโกนว่าอย่างไรเราลองคิดเป็นภาษาไทยสิคะว่ายน้ำก็ไม่เป็นนะคะ แล้วก็ตกลงไปในสระว่ายน้ำก็ต้องขอความช่วยเหลือนะคะ ขอความช่วยเหลือ เรามาดูข้อที่ 1สิ see me see me แปลว่า มองดูฉัน เห็นฉัน เห็นฉัน ถ้าเกิดเราจะแปลเป็นภาษาไทยเนี่ย มันฟังดูแล้ว ก็น่าจะได้ใช่ไหม แต่นะคะ เขาจะไม่นิยมนะคะ คือเป็นประโยคที่เหมือนกับคนออกข้อสอบเนี่ย เขารู้ว่านักเรียนเนี่ยรู้คำว่า see แปลว่าเห็น แล้วเผื่อว่านักเรียนบางคนเอาวัฒนธรรมไทย ไปใช้ในการแปลแล้วก็เลือกข้อที่หนึ่งเลย เป็นตัวหลอกชั้นดีเลยนะคะ ทีนี้นะคะ คืออย่างนี้นะคะ ชาวต่างชาติเนี่ยถ้าจะขอความช่วยเหลือเนี่ยเขาจะมีสำนวนเฉพาะมาเลย ว่าถ้าคุณเนี่ยอยู่ในสถานการณ์นี้เนี่ยคุณจะต้องพูด ประโยคว่าอะไร นะคะเหมือนกับเหมือนที่ว่า คือ แบบที่คนส่วนใหญ่เขานิยมพูดกัน เพื่อให้คนที่ฟังแล้วเขาจะได้เข้าใจได้ในทันทีนะคะ ตรงนี้ see me เนี่ยเราก็จะไม่เอานะคะ แปลว่าเห็นฉันเราไม่เอา นะคะ ไม่ใช่การขอความช่วยเหลือ นะคะ ต่อไป see you see you เนี่ยตรงนี้เนี่ยนะคะ เป็นสำนวนที่เราต้องจำนะ แปลว่าแล้วเจอกัน เหมือนกับนักเรียนเนี่ยนะคะ อาจจะขอกลับบ้านแหละขอกลับบ้าน คือคุยคุยอยู่กับเพื่อนแล้วก็ขอกลับบ้าน บอกว่า goodbye see you ก็คือลาก่อนนะ แล้วค่อยเจอกันนะตรงนี้แปลว่าแล้วเจอกันนะ เมื่อไหร่ไม่รู้นะคะแล้วก็บอก see you แล้วเจอกันนะคะ เราก็จะไม่เอา จะมาแล้วเจอกันตอนจมน้ำไม่ได้นะคะ ต่อไป help me help me แปลว่าช่วยฉัน help ก็คือช่วยเหลือ ช่วยเหลือฉัน ตรงนี้เราเก็บไว้เลยนะคะ เพราะเข้ากับสถานการณ์จมน้ำ ต่อไป help you ช่วยเหลือคุณอ้าวตัวเองยังเอาตัวเองไม่รอด แล้วเราจะไปช่วยคนอื่นได้อย่างไร ตรงนี้ก็คืออะไรคะ ความละเอียดรอบคอบ ถ้าเราเห็น help เหมือนกัน แต่เราไม่ได้ดูว่า help you หรือ help me แล้วรีบเลือกเนี่ย อาจจะเลือกผิด ฉะนั้นเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ย ความละเอียดถี่ถ้วน ความรอบคอบเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะลูกนะ เอาล่ะ ทีนี้ตกลงว่าเราก็เลือก help me นะคะทำให้เราก็ได้รู้วัฒนธรรมด้วยว่า ถ้าเราต้องการขอความช่วยเหลือเนี่ย เราก็จะพูดว่า help me หรือว่าถ้าเกิดว่า อะไรที่แบบเราอยากจะใส่ความสุภาพเข้าไปนิดนึงหรอเราก็พูดว่า help me please เราก็เติม please เข้าไป แต่ในสถานการณ์นี้นะคะ เป็นสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงที่จะเสียชีวิตแล้วก็คือไม่มี please แล้ว ต้องการพูดตะโกนให้ดังที่สุดเพื่อให้คนได้ยินแล้วก็มาช่วย แต่ถ้าไป please อยู่เนี่ยเขาอาจจะคิดว่า อาจจะ ไม่ต้องก็ได้หรือเปล่านะคะ ทีนี้เดี๋ยว นักเรียนมองเห็นไหมอุ้ยตายแล้วครูลืมดูจอตรงนี้ นะคะ help me นะคะ ตรงนี้นะคะ ตกลงว่าเราก็ตอบข้อ 3 นะคะ ทีนี้เราจะมาดูข้อที่ 4 เดี๋ยวเลื่อนเมาส์นิดนึงลูกนะ ข้อที่ 4 ไปแล้ว ขอโทษที นี่ข้อที่ 5 นะลูกนะ ข้อที่ 5 เขาบอกว่า ตอนนี้ 15 นาทีแล้ว เดี๋ยวครูจะลองเอาข้อที่ 5 สักข้อหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า on นะคะ what holiday holiday เนี่ยแปลว่าวันหยุด วันหยุดอะไรนะคะ ซูทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ที่ซูเนี่ยจะ give give แปลว่าให้เป็นคำกริยานะในประโยคทำไมครูถึงพยายามชี้ให้นักเรียนรู้ว่าตรงไหนประธานตรงไหนกริยา เพราะถ้าเรารู้ว่าถ้าเราสามารถหาประธานเจอหากริยาเจอนั่นหมายความว่าเราก็สามารถจับประเด็นหลักของประโยคได้ เพราะเรารู้แล้วว่าใครทำอะไรนะคะ ซูให้ this card การ์ดใบนี้นะคะ to ให้กับใคร her best friend friend เดี๋ยวเรามาแปลคำนามหลักนะคะ เพื่อนแล้วก็ best มาขยายนะคะ ขยาย friend นะคะ เพื่อนที่ดีที่สุดของหล่อนของหล่อนก็มาขยายเพื่อนอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนที่ดีที่สุดของหล่อนในวันหยุดอะไร จะให้ซูเนี่ยให้การ์ดใบนี้นะคะ กับเพื่อนที่ดีที่สุดของหล่อนเนี่ย ในวันหยุดไหนกันล่ะ ในวันหยุดอะไร การ์ดนี้เขียนว่า Happy Holiday Holiday ก็คือวันหยุด Happy แปลว่าให้มีความสุขในวันหยุด เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านล่าง ข้อที่ 1 Easter นะคะ เดี๋ยวครูจะให้ความรู้เรื่องของวัฒนธรรมนิดนึงนะคะ สักครู่นะคะ วันอีสเตอร์ตรงนี้นะคะ เป็นวันข้อที่ 1เนี่ยนะคะ เป็นวันระลึกถึงการคืนชีพของพระเยซูนะคะ ในวันนี้เนี่ยนะคะเขาเนี่ยนะคะผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะทำไข่นะคะทำไข่แล้วก็ระบายสีตกแต่งนะคะ แล้วก็ไปแอบซ่อนไว้ตามจุดต่างๆ ในบริเวณบ้านนะคะ หรือว่านอกบ้านก็ได้นะคะ แล้วก็นะคะให้แล้วก็ไปเคาะประตูนะคะ อาจจะเป็นนะคะเพื่อนบ้านนะคะเขาก็มาแอบไว้แล้วก็เขาก็จะมาเคาะประตูเรานะคะแล้วพอเรา ก็ออกมาดูเราก็จะออกมาหาไข่นะคะที่เขาได้แอบไว้นะคะ ก็เป็นเทศกาลที่เด็กๆชอบนะคะ อ้าวต่อไป ทีนี้เราจะมาดูคริสต์มาสเลยนะคะ คริสต์มาสเนี่ยนะคะตรงกับวันที่เท่าไหร่นะ25 ธันวาคม25 ธันวาคมนะคะ วันคริสต์มาสเนี่ยความสำคัญก็คือการฉลองวันประสูติก็คือวันเกิดนะคะ วันเกิดของใครของพระเยซูผู้เป็นศาสดาสูงสุดของชาวคริสต์นะคะตรงนี้นะคะ เอาล่ะ ในวันคริสต์มาสเนี่ยนะคะคนก็จะเป็นไงจับจ่ายซื้อของขวัญนะคะแล้วก็จะ จับของขวัญนะคะแลกของขวัญกันในวันคริสต์มาสนะคะ อ้าวต่อไปในข้อที่3นะคะ ฮาโลวีนฮาโลวีนเนี่ยแปลว่า ฮาโลวีนเนี่ยก็คือเป็นวัน สักครู่นะคะ เราจะรู้จักกันนะคะว่าเป็นวันปล่อยผีก็คือเขาเชื่อกันว่านะคะจะมีผีเนี่ยนะคะออกมาสู่โลกมนุษย์นะคะ ก็เหมือนกับวันศาสตร์ของไทยอะไรแบบนี้นะคะ พอมีผีออกมาปุ๊บถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่อยากจะ ถูกผีเนี่ยมา ทำอันตรายอะไรเราใช่ไหมคะเราก็ตกแต่งบ้านนะในต่างประเทศเขาก็จะตกแต่งบ้านนะคะ บอกว่าบ้านเนี้ยก็คือ เป็นบ้านผีด้วยนะไม่ต้องเข้ามาหรอกนะคะก็จะทำให้เขาเนี่ยรอดปลอดภัยเนี่ยจาก การที่ผีเนี่ยจะมาเข้าสิงหรือจะมาแกล้งจะมาทำร้ายคนในครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะ และวันนี้เนี่ยเขาก็จะแต่งชุดผีกันเพื่อให้ผีตัวจริงเนี่ยเมื่อเห็นแล้วนะคะนี่คือตามความเชื่อนะคะเมื่อเห็นแล้วก็ดูไม่ออกว่า นี่คนหรือผีพอเห็นผีหมดเนี่ยเขาก็จะปล่อยผ่านไปแล้วเขาก็จะไปหาคนอื่นที่ไม่ได้แต่งชุดผีก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่ก็จะแต่งชุดผีนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการเป็นเทศกาลด้วยที่จะมีโอกาสได้ แต่งชุดผีแล้วก็เขาก็จะเอาฟักทองนะคะมาแกะสลักฟักทองนะคะตรงนี้ก็จะมีชื่อว่าฟักทองจะชื่อว่า Jack O'Lantern นะคะ เอาละ ฟักทองเนี่ยจะแกะเป็นหน้าผีนะคะแล้วก็จะใส่เทียนหรือว่าใส่ไฟเข้าไปข้างในนะคะ แล้ววันฮาโลวีนจะตรงกับวันที่เท่าไหร่ดู31เดี๋ยวพูด จิ้มปากกากัน 31 ตุลาคมของทุกปีนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 เนี่ยนะคะ Thanksgiving Thanksgiving เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเป็นวันอะไร เดี๋ยวครูย้อนไปข้อที่ 3 วันฮาโลวีนนิดนึงนะคะ วันฮาโลวีนเนี่ยนะคะ พอเด็กแต่งชุดผีแล้วใช่ไหมคะ เด็กก็จะไปเคาะตามบ้านเพื่อนบ้านนะคะเขาจะมีการเล่นเขาจะบอกว่า trick นะ เด็กก็จะไปถามว่า trick นะคะ trick เนี่ยก็คือคุณเนี่ยจะให้ผมเนี่ยหลอกหนูเนี่ยหลอกหรือ อ๋อแปลว่าหรือนะ หรือว่า treat treat เนี่ยก็คือคุณเนี่ยเอาขนมเอาลูกอมเอาช็อกโกแลตมาให้พวกผมซะแล้วผมก็จะไปนะคะ เขาก็จะพูดคำนี้กัน trick or treat นะคะ ในวันฮาโลวีนนะคะ ถ้าเราอยากถูกหลอกเราอยากจะเล่นกับเด็กๆ เราก็เลือก trick นะคะ ถ้าไม่อยากถูกหลอกนะคะ ก็คืออยากจะให้ขนมเด็กๆด้วย เราเตรียมซื้อเอาไว้แล้วนะคะ ลูกอมให้เด็กๆเนี่ย เราก็บอกว่า treat นะคะ แล้วเด็กๆก็รับขนมแล้วก็ไป ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ Thanksgiving Thanksgiving เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือวันขอบคุณพระเจ้า วันขอบคุณพระเจ้าตรงนี้เนี่ยก็จะตรงกับวันพฤหัส สัปดาห์ที่ 4 นะคะ สัปดาห์ที่ 4 พฤหัสสัปดาห์ที่ 4 นะคะ ในเดือนไหน ในเดือนหน้า เดือนหน้าก็คือเดือน November ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ Thanksgiving Day ทีนี้เขาบอกว่า ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณทำไม ก็คือจะมีคนที่เป็นเกษตรกรนะคะ คนที่ปลูกพืชเนี่ยนะคะเขาก็ได้รับผลผลิตดีนะคะ แล้วเขาก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งก็มาจากที่นะคะ เทวดานะคะเทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยดูแลผลผลิตให้กับเขานะคะให้เขาได้รับผลผลิตเยอะ แล้วก็มีรายได้มาเลี้ยงดูครอบครัวนะคะเขาก็ ระลึกถึงแล้วก็นอกจากระลึกถึงแล้วไม่พอก็ยังนะคะมีการจัดวันนี้ขึ้นมานะคะเพื่อ สืบเนื่องเป็นประเพณีให้แต่ละคนตรงนี้ครูถือว่าดีนะ เพราะว่าเขาจะได้ถ่ายทอดในเรื่องของการรู้จักบุญคุณ ซึ่งก็ตรงกับคนไทยนะคะที่ว่าถ้าใครดีกับเรานะคะ ใครมีบุญคุณกับเราก็ให้ระลึกถึง ถึงแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่สามารถตอบแทนบุญคุณได้ แต่ว่าก็ขอให้อย่าลืมนะคะ แล้วก็เมื่อมีโอกาสเมื่อไหร่นะคะ ก็เราก็อาจจะไปแวะหาท่านบ้าง หรือว่าอาจจะโทรคุยกับท่าน หรือว่าอาจจะถ้าเรามีกำลังนะคะ เราก็อาจจะ ซื้อของนะคะไปฝากนะคะ เอาล่ะนะคะ คุณครูนะคะก็ ขอจบโอ้ยเดี๋ยวยังไม่เฉลยใช่ไหมคะขอโทษด้วยนะคะทีนี้ การ์ดตัวนี้เนี่ยนะคะ เขาบอกว่า Happy Holiday เราจะเอาอะไรดี Happy Holiday Holiday ที่ยาวที่สุดเนี่ยก็คือช่วงคริสต์มาสเขาจะหยุดกัน 2 หรือ 3 อาทิตย์เลยนะคะในต่างประเทศนะคะตกลง Holiday เนี่ยก็คือข้อที่ 2 นะคะ เพราะว่า Easter เนี่ยเขาก็ไม่ได้หยุดนะคะฮาโลวีนเนี่ยเขาก็ไม่ทราบว่าหยุดไหมนะคะ แต่ว่าเขาจะจัดตอนกลางคืนใช่ไหมคะ มันไม่ได้เป็น holiday คำว่า holiday เนี่ยก็คือเป็นอาทิตย์หรือว่าหลายวัน 2-3 วัน 4-5 วันนะคะ Thanksgiving เนี่ยนะคะเขาก็รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ถึงกับเป็น holiday นะคะ เอาล่ะ ตรงนี้นะคะ คุณครูเฉลยแล้วเนาะว่า Happy Holiday Holiday ที่ใหญ่ที่สุดในต่างประเทศเนี่ยนะคะของชาวตะวันตกเขาเนี่ยก็คือคริสต์มาสนะคะคริสต์มาสเนี่ยบางทีเขาไปต่างประเทศได้เลย มาเที่ยวประเทศไทยได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะขอหยุดคลิปนี้นะคะไว้ที่ข้อที่ 5 นะคะ แล้วเราจะมาต่อข้อที่ 6 กันใน EP 3 นะคะ ก็แล้วหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะทำเป็น live worksheet นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้ลองนะคะทบทวนนะเนื้อหาที่ได้เรียนไปนะคะ หากนักเรียนทำไม่ถูกนักเรียนก็สามารถทำใหม่ได้กี่ครั้งก็ได้นะคะ แล้วเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ลองแคปหน้าจอนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะคุณครูก็จะได้ดีใจดีใจกับนักเรียนด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยนักเรียนเนี่ยใฝ่เรียนใฝ่รู้นะคะ แล้วก็นักเรียนทำคะแนนได้ดีทีเดียวนะคะ โอเค คุณครูก็จะปลื้มใจนะคะว่า โอ้ลูกศิษย์เราน่ารักกันทุกคนเลยนะคะ ก็ขอให้นักเรียนมีวันที่ดีนะคะ ในภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า have a nice day นะคะ โอเค bye for now and see you next time นะคะ แล้วก็เจอกันคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ